ทำไมปีนี้บริษัทไม่จ่ายโบนัสพนักงานครับ ทั้งที่พวกเราทำยอดได้เกินเป้า
ใช่ค่ะ ต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่ๆ
ก็บริษัทตัดสินใจเรื่องนี้ไปแล้ว เจ้าคงช่วยอะไรพวกเธอไม่ได้หรอก กลับไปทำงานได้แล้วไป
ทำอะไรอยู่คะคุณเจ
ท่านประธาน คือ ผมแจกโบนัสพนักงานเพิ่งเสร็จนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะ คุณเจคะ รบกวนมองไปทางนั้นหน่อยสิคะ คุณเห็นอะไรในตัวพวกเขาไหมคะ ฉันเห็นความขยัน และความน่าสงสาร กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาท พวกเขาต้องทำงานหนักทุกวัน คุณดูคุณเติ้ลสิคะ เขาเคยบอกฉันว่า เขาต้องจากบ้านมาไกล เพื่อมาหาเงินเลี้ยงครอบครัว ภรรยาของเขาก็กำลังจะคลอดลูก เขาตั้งหน้าตั้งตารอเงินโบนัสทุกวัน เพื่อจะเอาไปซื้อของขวัญให้ลูกกับภรรยาของเขา ส่วนคุณแจ๋ว เขาเคยบอกฉันว่าอยู่กับลูกแค่สองคน เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว ต้องหาเงินส่งลูกเรียน ค่าเทอมก็ไม่ใช่ถูกๆแต่วันนี้เงินโบนัสก็ออกแล้ว พวกเขาคงดีใจเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยล่ะค่ะ คุณเจคะ คุณคือคนที่ฉันไว้ใจที่สุด ฝากดูแลลูกน้องด้วยนะคะ
เงินที่ได้มาแบบไม่ถูกต้อง ถึงแม้จะใช้ได้ แต่มันจะแลกมากับความผิด ที่ติดตามหนูไปตลอดชีวิต จำไว้นะลูก ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน
ผมขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะครับ ที่ตั้งใจทำงานเพื่อบริษัท แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ที่ผมโกหก ว่าพวกคุณสองคนจะไม่ได้โบนัสในปีนี้ ตอนนั้น ผมตัดสินใจพลาดไปจริงๆ ผมลืมคิดไปว่า พวกคุณสองคน ก็ยังมีคนที่รอคอยความหวังอยู่
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนเราก็ต้องเคยทำผิดพลาด แค่ผู้จัดการกล้ายอมรับผิด พวกเราก็ไม่โกรธแล้วครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณผู้จัดการนะคะ
ส่วนซองนี้ เป็นโบนัสของผม เติ้ล คุณเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะ เอาไปเป็นค่าทำคลอดของลูกคุณ ส่วนพี่แจ๋ว เงินอีกครึ่งหนึ่งในซอง พี่แจ๋วเอาไปเป็นค่าเทอมลูกนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับผู้จัดการ
ลูกป้าต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะ ขอบคุณผู้จัดการนะคะ
ผมต้องขอโทษพวกคุณทั้งสองคนอีกครั้งนะครับ แล้วเรื่องนี้ ผมจะเอาไปสารภาพกับท่านประธานเอง ท่านประธานครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพ จริงๆแล้วเมื่อเช้า ผมไม่ได้จะเอาโบนัสไปให้พนักงานครับ ผมก็จะเก็บเงินโบนัส ไว้ใช้จ่ายส่วนตัวเองครับ
อะไรนะคะ แล้วคุณได้เอาเงินของพวกเขาไปใช้หรือเปล่า
เปล่าครับ ตอนที่คุณนายเดินออกไป ผมก็สำนึกได้ ก็เลยเอาไปคืนให้พวกเขานะครับ แล้วก็ ขอโทษพนักงานทุกคนด้วยครับ
คุณเจ คุณทำงานกับฉันมาแปดปี และตลอดแปดปีที่ผ่านมา ฉันก็สบายใจมาก ที่มีคุณอยู่ในทีม คุณรู้ไหมคะ ว่าการโกงเงิน มันคือความผิดที่ไม่สามารถให้อภัยได้ ถ้าฉันยังให้คุณทำงานต่อ ทุกคนก็จะหาว่าฉันลำเอียง หาว่าฉันเป็นประธานที่ไม่เด็ดขาด ฉันเสียใจจริงๆ แต่ฉันจำเป็นต้องไล่คุณออก แล้วเงินก้อนนี้ ก็จะเป็นเงินเดือนก้อนสุดท้ายของคุณ
ผมขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับบริษัทดีๆ แล้วก็ต้องขอโทษคุณแนนด้วย ที่ต้องทำให้ผิดหวังครับ อย่าหลงผิดเพราะความโลภ เพราะสิ่งที่โกงไป อาจไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคืออนาคตของตัวเอง